เมย์พิชญ์นาฏได้ช่อดอกไม้งานแต่งปอยและโอ๊คแต่เจอดราม่าชุดเด่นแย่งซีนเจ้าสาว เข้าพิธีแต่งงานไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับปอยตรีชฎาและแฟนหนุ่มไฮโซโอ๊คบรรลุ ที่เมื่อวานนี้ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้จัดงานฉลองมงคลสมรส มีเพื่อนทั้งในและนอกวงการไปร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากค่ะ และนอกจากโมเมนต์ความหวานของคู่บ่าวสาวแล้ว ยังมีโมเมนต์ที่หลายคนนั้นจับตามองก็คือใครจะเป็นผู้โชคดี ได้รับช่อดอกไม้จากเจ้าสาว ซึ่งผู้โชคดีคนนั้นก็คือนักแสดงสาวเมย์พิชญ์นาฏเล่นเอาเพื่อนๆที่ไปร่วมลุ้นรับช่อดอกไม้อย่างซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภารีบดันหลังใหญ่ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ในโลกโซเชียลนอกจากจะร่วมยินดีกับคู่บ่าวสาวแล้ว ก็เชียร์ให้สาวเมย์เป็นเจ้าสาวคนถัดไปแล้ว แต่ก็มีชาวเน็ตอีกด้านที่บางรายยังแอบวิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม เรื่องชุดที่สาวเมย์ใส่ไปร่วมงานว่า ชุดดูใหญ่แย่งซีนเจ้าสาวตัวจริงไปนิด เห็นแวบแรกนึกว่าสาวเมย์คือสาวปอยซะอีก แต่อีกด้านก็ชมว่าชุดสวยอลังการเข้ากับสาวเมย์มาก
สี่ สาม สองหนึ่งค่ะ กับคุณเมย์ด้วยนะคะ วันนี้เป็นสาวโสดผู้โชคดี เราก็ขอให้คุณเมย์นะคะ ผู้บ่าวสาวก็ย้ำมานะคะว่าขอให้สาวโสดผู้โชคดีที่ได้รับช่อดอกไม้นี้ ได้พบเนื้อคู่ได้แต่งงานครองรักกันนะคะเฉกเช่นเดียวกับคุณปอยแล้วก็คุณโอ๊คค่ะขอบคุณคุณปอยคุณโอ๊ค
สาวโสดนะคะเดี๋ยวซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ